ทำอะไรจ๊ะ ดูขยันขยัน ไม่ เดี๋ยวมันก็หาเอง ทำอะไรจ๊ะ ไม่ต้อง เดี๋ยวมันก็หา
ใครจะจับมันขึ้นรังอ่ะน่ะ
อ๋อ ไม่ ไม่ เดี๋ยวแม่มันก็มา เดี๋ยวแม่มันก็นั่นเอง เดี๋ยวมันก็ได้ยิน
แล้วไอ้โดดมันเลยเด็กโคตรน่ารักอะ
นายไม่ต้องจับนะ มันกลัวนายเด้ เล้าไก่จ้ะ พอดีหลานชายมาแล้วมาเห็นลูกเจี๊ยบหลงฝูงแม่ ก็เลยหวังดี ด้วยความหวังดีก็เลยจะเอาไก่ <laughs> เอาไก่ขึ้นมาให้แม่มัน เนี่ยมันวิ่งมาข้างหน้าแล้วนะ ไม่ต้องหรอก ธรรมชาติของมัน เดี๋ยวมันก็ตาม แม่มันก็ไปหาลูกมัน เออ ขี้ไก่ลุงมนเต็มเล้าเลย เดี๋ยวลุงมนก็เอาไปใส่ผักใส่อะไรที่ปลูกเนาะ ตอนนี้ยังไม่ได้กรอบใส่ถุง <laughs> พี่มนไปช่วยงาน ไปกรอบข้าว นี่ พ่อนั่งสบายเลย หลานสาว คนนั้นไปทำอะไรเนาะ ทำไมเดี๋ยวก็ปวดขาแล้วนะ จะเดินมาทำไม <laughs> ขยันเนี่ย มาทางหลังบ้าน มาสางใบกล้วย